โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับกลับมาอยู่กันใน WarZ Server ไออ้วนซีนะครับทุกคนแม่หลังจากห่างเหินและห่างหายไปนานมากนะครับทุกคนสำหรับ WarZ Serv ไออ้วนซีและวันนี้นะครับผมได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเซิร์ฟไออ้วนซีเนี่ยปิดไปแล้วหรือหายไปแล้วจริงๆยังไม่ปิดนะครับและก็จะเปิดยาวๆเลยนะครับทุกคนจำว่ายังไม่ปิดและเปิดยาวๆนะครับพอแล้วคือใครมาเล่นตอนนี้มีของแจกเล็กๆน้อยๆนะเป็นกิจกรรมดีกว่าถ้าว่ากิจกรรมแชร์กลุ่มนะครับก็คือแชร์กลุ่มเนี่ยรับไปเลยครับทุกคนทั้งหมด ห้า ซี พี ห้าสิบ เพชรแล้วก็ ห้าร้อย จี ซี นะครับก็ช่วยๆกันแชร์นะครับคนละไม้คนละมือเพราะว่ายิ่งแชร์เยอะคนจะได้กลับมาเล่นเยอะนะครับทุกคนประมาณนี้และที่สำคัญเลยทุกคนผมบอกเลยว่า ของเนี่ยโปรโมชั่นใหม่เนี่ยเห็นไหมทุกคนคูณสองแล้วนะครับถึงวันอาทิตย์ก็คือใครกลับมาเล่นตอนนี้แล้วแบบว่าอยากจะเออเติมเล่นแบบเออกลับมาเล่นทั้งทีอยากจะเติมตอนนี้คือบอกเลยว่าคุ้มนะครับเพราะว่าประจวบเหมาะกับเติมคูณสองพอดีตั้งแต่วันสองวันที่แล้วนะครับจนถึงวันอาทิตย์เพราะนั่นคือตอนนี้ก็ยังคูณอยู่ก็ใครอยากเติมก็รีบเติมนะครับคูณสองถึงวันอาทิตย์นี้นะฮะส่วนนี้ก็จะเป็นของโปรโมชั่นใหม่นะครับทุกคนก็คือโปรโมชั่นปัจจุบันนะครับโปรโมชั่นหลักตอนนี้ก็คือนี่ครับมีเป็นเซตห้าสิบ สามร้อย หนึ่งพัน แล้วก็ สองพัน จะเป็นเซตนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะมีสามร้อยเนี่ยได้เป็นกล่องด้วยนะครับตามนี้นะฮะทุกคนซึ่งวันเนี้ยผมกลับมาทั้งทีเนี่ยก็บอกเลยว่าเดี๋ยวจะไปแกล้งคนกันนะครับทุกคนซึ่งผมเห็นพักหนึ่งแล้วแหละว่าเออไอ้อ้วนซีเนี่ยเขาสรรหาของมาเกณฑ์คนจริงๆอย่างที่บอกไปว่าแอดมินเนี่ยขยันนะ <laughs> ขยันทำของมาเกณฑ์คนในเซิร์ฟทุกคนวันนี้ผมก็จะมากับปืนอันนี้ทุกคนปืนแปลงร่างเหี้ยกับแปลงร่างตู่แล้วก็แปลงร่างควายจริงๆอ่ะมันคือประเภทเดียวกันหมดเพราะว่าอันเนี้ยคือเหี้ยใช่ไหมครับอันนี้คือควายส่วนอันเนี้ยมันคือเหี้ยกับควายรวมกันครับเป็นตู่นะครับ แต่ช่องจะบินเอาไอ้เหี้ยสถานสถานเรื่องนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปหาเกียนคนเลยดีกว่าไม่รู้ว่าเซิร์ฟฟาร์มจะมีคนหรือเปล่าเพราะตอนแรกเนี่ยเออผมเปิดคลิปไปรอบนึงแล้วนะครับแล้วผมลองไปยิงคนดูเนี่ยแล้วปรากฏว่ามันยิงแต่ปืนมันบั๊กหรือว่าเพราะอะไรไม่รู้นะครับยิงเสร็จมันไม่สามารถเปลี่ยนให้คนกลายเป็นควายหรือเป็นเหี้ยได้สักอันเลยครับทุกคนผมก็เลยแบบว่าเออลองปิดคลิปแล้วเรามานั่งยิงใหม่เอ้าพอไม่ได้อัดคลิปแล้วแม่งแปลงร่างเฉยเลยนะครับเหมือนแบบว่าเหมือนปืนมันกลัวกล้องอะทุกคนเวลาอัดคลิปยิงแล้วไม่แปลงร่างแต่พอเวลาไม่ได้อัดคลิปลองยิงเฉยๆแปลงร่างเฉยเลยนะครับผมจะมาลองทีนึงเพราะว่าถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยคงต้องหาวิธีอื่นแกล้งนะเพราะว่ามันเป็น accident อะผมไม่รู้ว่าคืออะไรไม่ใช่ accident accident นะครับ แล้วอย่างหนึ่งคือถ้าผมมีเสียงแปลกๆไปหรือพูดติดขัดอื่นๆมึนๆก็ขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าผมไม่สบายนะครับที่ผมหายไปหลายวันไม่ลงคลิปเนี่ยคือผมป่วยหนักนะครับคือแบบว่าทั้งปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้นะครับ แล้วก็เจ็บคอครับมีเสมหะเจ็บคอแบบผมบอกเลยว่าเจ็บคอมากนะกินแต่น้ำอุ่นทุกวันนี้แล้วก็ปวดหัวแบบโดนบีบตึบๆๆทุกคนนะครับแต่ไม่ใช่เป็นโควิดนะ <laughs> ไม่ต้องห่วงผมไม่ได้เป็นโควิดนะฮะแต่วันนี้ก็เริ่มดีขึ้นนิดนึงนะฮะแต่ก็ยังไม่หายขาดยังปวดหัวอยู่บ้างแต่ก็เออไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเวลาคนเราเล่นเกมเนี่ยมันจะทำให้หายปวดหัวทุกคนเหมือนแบบไม่รู้สึกปวดหัวเหมือนเป็นยาชาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่พอหลังจากที่ผมออกจากคอมไปเนี่ยผมไปเดินทำนู่นทำนี่กินทงกินข้าวเช็ดตัวอย่างเงี้ยโอ้โห ปวดหัวตึ๊บๆๆเลยแต่พอเวลาใส่หูฟังเล่นเกมเนี่ยไม่ปวดหัวนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่าผมผมก็เพิ่งรู้ตัวเนี่ยเออว่าเออดีเว้ยคนเราเกมเหมือนเป็นยาชามาเออคือแบบทำให้ไม่รู้สึกห่าเลยเลยครับทุกคน นะฮะ มาเหยื่อรายแรกของเราเอาเป็นตัวนี้เลยทุกคนผมไม่เคยเอาปืนนี้มาแกล้งใครมาก่อนเลยนะฮะ โอ้ย
ใครอ่ะ
ผมอยากจะขำผมเลยผมต้องกราบของจริงคือ อันเนี้ยกูขำจริงนะกูไม่ได้เสแสร้งนะแต่กูเจ็บคอแล้วกูขำมันก็ไอไม่ได้คือแบบ ผมบอกเลยว่า มันน่ารักเนี่ยทุกคนคือผมไม่เคยแกล้งมาก่อนผมเคย
เฮ้ยทำไมเป็นวัว
เคยดูแต่คลิปภูเมเนรักแกล้งมานะครับอันนี้เคยแกล้ง <laughs> ทำไมเป็นวัวเป็นควาย
ทำไมเป็นควายอ่ะ
อ่ะอ่ะอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนเอาให้น่ารักกว่าเดิมอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
แปลงเป็นที่อะไรทีนี้เอา จริงๆคือผมจะขำแรงกันคือผมพยายามไม่ขำแรงเพราะถ้าขำไปแล้วมันจะเป็นเสียงไอแทนเนี่ยเดี๋ยวคนดูจะแบบหมั่นไส้แบบคุณหงิดได้แบบเออ
ฮัลโหล โอ้โหหนักเลยอันเนี้ยหนักเลย
มานั่งไออะไรเงี้ย คือผมบอกเลยว่าคนดูว่าเห็นผมทำเสียงปกติเงี้ย
หนัก
ผมพยายามทำให้ปกตินะจริงๆคือ
หนักนะ โอ้
ผมเจ็บคอมากคือแบบ
น้ำวิ่งก็ไม่มี
กลืนน้ำยังเจ็บปะน้ำลายอ่ะนะครับ
ฮัลโหลแอดมินอย่าแกล้งผมดิ
ดับเบิลก็ไม่มี โอเคค่ะอ่ะเปลี่ยนเป็นอะไรที่ดีกว่านี้ดีกว่าเป็นตู่เป็นตู่เป็นตู่
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย อยู่คนเดียวก็ยังถูกแกล้งนะมึงเนี่ย
ประยุทธ์
ประยุทธ์ ไม่ได้ประยุทธ์เรียกอีกทีนึงมันชื่ออะไรไม่ใช่ประยุทธ์เรียกอีกทีนึงพิมพ์ก่อนเดี๋ยวพิมพ์พิมพ์ห้าก่อนเดี๋ยวห้า
ประยุทธ์
ไม่ใช่ประยุทธ์
โอ้โหอย่าแกล้งกันดิฮัลโหล
ไม่ใช่ประยุทธ์อ่าพิมพ์ก่อนไม่ใช่ประยุทธ์ไม่ใช่ประยุทธ์
โอ้
มันคืออะไร
กันดิอย่าแกล้งกันดิ
มันคืออะไร
แอดมินอย่าแกล้งดิ
เรียกอีกอย่างฉายาเขา
โอ้น้ำวิ่งก็ไม่มีโอ้
ไม่ใช่ผมปะเนี่ยจะให้มันเรียกว่าไอ้แบบด่าเขาเลยจะได้ของให้น้ำมงน้ำวิ่งเขาอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราพาน้ำวิ่งก่อนแล้วกันนะครับอ่ะสงสารว่ะนะครับ จริงๆคือผมชอบคนฟาร์มนะผมบอกไปทุกคนทุกคลิปผมได้เลือกมาแกล้งคนในเซิร์ฟฟาร์มก่อน
ขอน้ำวิ่งหน่อยดิแอดมิน
แกล้งเสร็จจะได้แบบว่าดีนะครับนี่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  <laughs> เวลามันกดดังแล้วหัวดำดินเลยทุกคน
โอ้โอ้โห
เฮียเก็บของว่ะ
โอ้โหขอของเล่นบ้างดิพี่ ตอนนี้ขอของเล่นบ้างเลย
เอาละเอาละ เฮียโดนผีตบเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอว่าต้องแบ่งเป็นเป็นแบบว่าดีองเดียเขียวแล้วกันนะทุกคนแจกของเล็กน้อยผมไม่ได้มานานแต่ผมชอบแจกของนะโดยเฉพาะคนเซิร์ฟฟาร์มเนี่ยนะครับ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ บาแต่คิดว่าเดภูมิทุกคนเราจะได้ไม่ต้องพูดไปนะให้คิดว่าไม่ภูมิไป
พี่ยิวเหรอ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ ปกติผมไม่ทำคลิปเซิร์ฟนี้นานมากอะทุกคนผมหายใจอ้วนซีไปนานมากนะ ไม่คิดว่าเป็นไอภูมิเหรอ
โอ้
โอ้ยมีเสียงด้วยป่ะ
พี่ยิวไง
เอ้า มีเสียงด้วยเหรอ
ฮัลโหลพี่ยิว
เอ้า ตอนยิงจะมีเสียง
โอ้ โอ้ อย่าแกล้งกันด
เดี๋ยวิแกกันดีเอาเดี๋ยวแจกของให้อดทนไปก่อนอ่ะลองเสียงเชียร์ดิว่าเชียร์มีเสียงไหม เอาเฮียไม่มีเสียง
โอ้โหแอดมิน
แอดมินไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ
โอ้
โอ้
โอ้วิ่งก็ไม่ได้โอ้
กูจะขับกูขับไม่ได้กูเจ็บคอเฮ้ยทุกคนเสมหะมันพันคอขออภัยจริงนะครับ
โอ้
อ่ะเคยเห็นเคยเห็นควายวิ่งหนีผีไหมควายวิ่งหนีผีไหมทับซีสปาวซีสปาวห้าสิบ
ตาย ตายแล้ว อุ้ย
โอ้ย
แอดมิน
ควายวิ่งหนีผีควายวิ่งหนีผีก็ดู กูตาย
ตาย ตาย
ควายวิ่งหนีผีอ่ะ แกคนตอนฟาร์มบอสอยู่เยอะนะด้วย มันไม่ออกเว้ยมันไม่ออก โอ้โหไม่น่าเลยหนุ่มชีวิตเราน่าสงสารนะบางทีอะ
โอ้
เรา อ่ะเดี๋ยวผมไปยิงละผมมายิงบอสต่อครับทุกคนดู เจ็บคอ โอ้ยโอ้ยเอาหลุดเลยทีนี้เอา หลุดเลยนะครับไอคนโดนแกล้งไม่หลุดไอคนที่แกล้งเขาหลุดแทนนะครับก็เดี๋ยวผมเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ทำการเดี๋ยวผมจะเอาแม็กกยาให้มันนะเพื่อทำการยิงบอสนะเออเพราะว่า วันเนี้ยผมไม่ได้มาเล่นนานนะครับคนในเซิร์ฟเบนซีเนี่ยก็มีเยอะอยู่นะครับแต่เดี๋ยวนี้คนฟาร์มน้อยลงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยว่าคนในเซิร์ฟปิดเท่าไหร่นะครับ เพราะหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเซิร์ฟปิดไปแล้วนะครับทุกคนใช่ไหมแต่จริงๆคือยังไม่ปิดนะครับอย่างที่บอกไปว่าแอดมินฝากมายืนยันว่าจะเปิดยาวนะทุกคน แม่งเอ้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
แม่ง ได้ทำ
อย่าลดความอ้วนส
มาทำไอ้อ้วนซีก็ดีอะแต่มาทำผิดวันไปหน่อยมาในวันที่กูขำไม่ออกคืออยากจะขำแต่เข้าใจป่ะคนดูผมเข้าใจคนดูแหละว่าถ้าผมขำแล้วเสียงไอมาแทรกเนี่ยคนดูจะรู้สึกไม่ชอบและไม่ดีผมก็เหมือนกันเพราะว่าเวลากูไอเนี่ยกูเจ็บคอมากเลย
ิ
นี่บอกไปว่าแค่กลืนน้ำลายผมยังเจ็บคอเลยนะครับ นะครับไปใหม่นะเดี๋ยวไปแจกแม็กกายาให้มันหน่อยนะครับ แม็กกายา เพราะว่าเห็นไหมเมื่อกี้คนในเซิร์ฟฟาร์มมีคนเดียวเองปะเดี๋ยวเราไปก็ไปดูพรีเมียมนะครับเสร็จแล้วถ้าไม่มีใครแล้วก็จะไปแจกแกล้ง ไม่ <laughs> ใช่แจก ไม่ใช่แจกดิเรียกว่าแกล้งดีกว่าแกล้งคนในเซิร์ฟธรรมดานะครับให้เป็นเหี้ยเป็นตู่เป็นเป็นควายทั้ง map อะบอกเลย โคตรน่าสงสารเลยเมื่อกี้ คือแบบกำลังแบบโหฟาร์มอยู่แล้วโดนกูแกล้งขนาดนั้นแล้วคือวิ่งหนีบอสไม่รู้ตอนนี้มันคือมัน
เหล่าเกลียนจู่โจม
มันตายหรือยังอะตอนนี้คือผมอยากรู้มากเลย เอาไง แล้วคือมันตายจริงไงทุกคน มันตายว่ะทุกคน เอา หลุดเลย ต้องออกเขาใหม่ป่ะเหมือนเหมือนถอดวิญญาณป่ะทุกคนถ้าแบบ ถ้าแบบว่าแปลงเป็นควายอย่างเงี้ยแล้วตายเนี่ยมันเหมือนถอดวิญญาณป่ะใช่ป่ะ ชิบหายทุกคนกูจะมาแจกของเขาไม่ใช่เออแจกบงแจกบอส แกล้งแรงไปหน่อยบัดนี้จริงคือผมพลาดหลุดนั่นแหละถ้าผมไม่หลุดเนี่ยผมจะดึงเขาไปหาที่ที่แบบว่าบั๊กกว่านี้นะคือแบบว่าไม่ต้องตะเกียกตะกายดีผีอ่ะอันนี้เขาต้องว่าดีผีแล้วตายไงเพราะว่าเป็นควาย <laughs> มันทำอะไรไม่สะดวกนะครับคือแบบโอ้โห ตายห่านะครับทำไมเนี่ย เขาจะมาปะเนี่ยทุกคนมาละมาละมาละเออ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามาในแบบเวอร์ชันถอดวิญญาณหรือเปล่านะครับ อยู่ปะเนี่ยฮัลโหล ผมไปยิงกันนะ เราดูเขาว่าได้ โอเคเก็บของเก็บของเอายาไปอ่ะผมให้เน้นๆเลยอ่ะ อ่าหกสิบอันมันเยอะไปวะหกสิบอัน หกสิบอันมันราคาเท่าไหร่ G D X สามอันสิบห้าบาท เอาอีกแล้ว กูหลุดอีกแล้ว คนอื่นไม่หลุดแต่ผมหลุดนะครับเป็นเพราะอะไรวะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่างั้นที่ผมรีบแจกผมรีบไปดีกว่านะครับหลุดไม่พักเลยตอนนี้นะครับ เออเอาแล้วไงเวรกรรมตามสนองนะฮะคราวนี้คือไอ้คนนั้นไม่หลุดนะไอ้คนนั้นแค่ตายแต่กูเนี่ยหลุดสองรอบแล้วนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อย่าลดความอ้วนสิ
มาแล้วผมบอกเลยว่ามันต้องถึงเวลาละรีบแจกของรีบไปดีกว่าเดี๋ยวผมดึงมันมาแล้วให้มันวิ่งไปหาบอสเองเพราะว่าบอสตั้งห้าสิบตัวนะก็ให้มันไปหาที่ตักปักหลักตั้งฐานด้วยครับ ทิ้งฐานใหม่ในการยิงบอสนะเพราะอยู่ตรงเมื่อกี้คือบอสตีได้นะครับ แต่เมื่อกี้ดึงมันไปข้างบนน่าจะดูดของแล้วอยู่แหละนะครับ ผมอยากรู้ว่าหลุดคนเดียวหรือหลุดทางเซิร์ฟปะเมื่อกี้ หลุดคนเดียวแหละมันไม่หลุดด้วยนะครับทุกคนเออ แม่ ขออภัยในความไม่ต่อเนื่องด้วยนะครับมันหลุดอะเออ เฮ้ยอันนี้คือของแชร์โปของแชร์ครั้งที่แล้วเหรอเฮ้ยครั้งนี้แจกของเยอะมากเลยทุกคนดูดิสองร้อยเพชรเลยนะสองพันซีซีโอ้โห โคตรพลาดอะถ้าใครทันของแชร์เก่านี่โคตรสบายเลยดิโอ้โหแจกเป็นเซต เซตเดกุนะครับไม่ใช่เดกุ เซตที่มันชื่อว่าอะไรวะไอ
ไอเสือลุย
เซตที่มันใช้พลังไอเนี่ยระเบิดอะเออแล้วก็สองร้อยเพชรอะสองพันซีซีอะ เยอะจัดเลยเอ้า อะไรผมขออนุญาตซื้อแม็กก่อนนะครับแม็กก็เดี๋ยวแจกไปเน้นๆเลยครับเอาเป็นแม็ก แม็กแดงครับทุกคนแม็กแดงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้คือเตรียมไปไปแจกมันนั่นแหละเพราะว่านี้บอสได้หมดแล้วทุกคนนะครับ to you โอเค อ่าไอ้ดึงมาปุ๊บหลุดปั๊บอีกโอ้ my god ไอ้ที่มันแบบกูหลุดอีกแล้วหรออะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันเข้ามาใหม่ทุกคนงั้นเดี๋ยวผมลงไปเสกบอสไปรอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันได้แม็กไปตั้งยี่สิบแม็กไงเป็นแม็กเป็นแม็กแบบว่าไอ้สองนัดด้วยครับทุกคนเหลือๆเลยแสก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 เฮียอะไรเสกเพิ่มมีสักอ่า สิบตัวแล้วนะครับก็เป็นหกสิบตัวบอสทั้งหมดของมันในวันนี้นะที่มันจะได้นะฮะก็เดี๋ยวเราเข้ามา แหมนี่คนเดียวดูดูวุ่นวายมากเลยนะนี่แค่คนแรกนะเนี่ย เดี๋ยวต้องมาส่องพรีเมียมนะครับว่ามีใครหรือเปล่านะพรีเมียม โอเคอ่ะแม็กก็ไปเลยส่วนยาก็แถมไปเลยกันหกสิบอันผมผมซื้อมาเกินละ จริงๆแจกยาแค่สามสิบอันพอเพราะยาแพงมากนะ แม็กนี่ยังถูกกว่ายาป่ะแม็ก แม็กนี่อันละเท่าไหร่ แม็กอันละสามแม็กถูกกว่ายาครับยาแพงมากทุกคน
โอ้อย่าแกล้งผมเลยพี่คอมผมกาก
ยาข้างหลังข้างหลัง เปิดไมค์พูดแต่บัตรอะฮัลโหล ไปละโอเคโชคดีน้องเอาของมาให้เออไม่ได้แกล้งเองหลุดไง โอ้โหเสียใจพูดเสียใจมากเลยนะ สามสิบอันนะผมแจกสามสิบอันนะยา
ขอของเล่นบ้างดิพี่
นานๆทีมาแจก ของของเล่นบ้างทีน้องเจ้าแลน้องไม่มีอะไรให้อ่ะเออ
แอดมินขอของเล่นบ้างดิ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบแต่ถ้าเป็นกล่องโปรโมชั่นนะเออกล่องโปรโมชั่นเนี้ย กล่องมันเป็นสามกล่องร้อยบาทอย่างละสามกล่องเดี๋ยวขอลองเปิดดีได้ไหนบ้างกล่องเนี้ย เอาบอสขึ้นมาข้างบนได้เลยเหรอโอ้โหเฮียโหดเกินบอสอ่ะมันขอของมาให้ผมขอลองเปิดดูดิ โอ้ให้มันมาดีปะล่ะพวกเนี้ยพอเปิดไปมันดวงก็ไม่น่าดีหรอกปะผมว่า เออถือว่าเป็นอุ้ย ชิบหายละ
ตาย
ชิบหายละตาย ไม่ตายรอดเฮ้ยไอ้เหี้ยดวงผมดีเปิดกล่องมาได้ของชมพูเฉยเลย เมื่อกี้เปิดกล่องไหนวะ ไอ้กล่องไหนแพงกว่าเดี๋ยวดูกล่องไหนของแพงกล่องไหนถูก สีเขียวแพงสีฟ้าถูกอ๋อสีเขียวเป็นของแพงไงมันเร็วกาดได้ของดีนะครับ อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเคโอเค งั้นผมแจกไปกล่องนี้มาแล้วนะทุกคนมาเดี๋ยวผมไปหาแกล้งคนอื่นต่อละนะครับ
ตาย
เอาไปกล่อง
ทำไมมันเยอะจัง
เอาไปกล่องนี้ไปน้อง นี่กล่องเอากล่องไปเอากล่องไปเอากล่องไป เห็นกล่องไหมน้องเห็นกล่องไหมโอเคโชคดีน้องโอเคก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปคนอื่นต่อนะครับทุกคนก็กินเวลาไปเยอะไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะหลุดนะฮะผัดกันหลุดผัดกันไปผัดกันมานะครับ แต่พอได้ผมผมดูพรีเมียมเนี่ยเมื่อเห็นพรีเมียมไม่มีคนนะครับก็เดี๋ยวน่าจะไปเซิร์ฟธรรมดาเลยเพราะว่าพรีเมียมไม่มีคนนะครับ
เก็บไปได้อะ
เก็บไปได้ <laughs> ทำไมเก็บไม่ได้อะของเต้บอกว่ามันบอกเก็บไปได้กล่องที่ผมให้เมื่อกี้นะครับ อะไรวะ ถือว่าเป็นคนโชคดีไปนะได้ให้กล่องโปรอุ้ยหู ไอ้เหี้ยงั้นวันนี้คงไม่ต้องแกล้งเซิร์ฟธรรมดาทุกคนพรีเมียมคนแอดเลยนะครับคนเต็มเลยนะครับตอนนี้โอ้โห มามามา กินพรีเมียมต่อแต่พรีเมียมนี่อาจจะแจกไม่เยอะนะครับทุกคนอาจจะแจกเป็นหลักๆแม็กก็คนละสัก คนละสักสักสิบแม็กห้าแม็กห้าแม็กมันก็หนึ่งพันเมตรถึงพันนัดนะหนึ่งพันมัดนัดนัด <laughs> บาเทียเนี่ยผมบอกแล้วผมเริ่มหลอนยาละนะฮะยาแก้ปวดแก้ปวดแก้สารพัดนะกินเยอะมาก ก็หนึ่งพันนัดเนี่ยยิงบอลได้ประมาณเกือบเกือบสิบตัวนะเออจริงป่ะ
เทพเจ้าจุติเซิร์ฟ
มาเอากันเลยเอากันเลยใครไม่รู้อะนะครับ เอาจะไปแล้วเหรอ เอาไปซะเอาโหแล้วไปพร้อมกันสองคนเลยถือว่าดวงคนจะซวยเนาะเออดวงคนจะซวยช่วยไม่ได้นะครับแม่งแล้วกูเตะตัวเองนะครับเตะตัวเองปึ๊บปึ๊บโอเคพวกความรวดเร็วนะฮะ เพราะว่าเราจะกลับผมจะไม่กลับมาวนในเซิร์ฟเดิมนะเนื่องจากว่าถ้าอย่างที่บอกไปคือไม่มีคนได้ยิงพรีเมียมจริงผมก็จะไปแกล้งคนเซิร์ฟธรรมดานะเพราะว่า <laughs> บรรยากาศแบบคือมันกำลังบวกกันนัวๆอยู่ทุกคนให้ดูคนเซิร์ฟ พี วี พี นี่ครับคนยังเยอะอยู่นะครับไม่ใช่ว่าคนหายไปหมดแล้วนะครับคือดูดินะครับตอนแรกก่อนเปิดคลิปเนี่ยที่ผมเปิดรอบแรกเนี่ยคนในเซิร์ฟเนี้ยสิบกว่าคนเลยนะในเซิร์ฟนี้ก็ยี่สิบกว่าคนแล้วเซิร์ฟนี้ก็สิบกว่าคนแล้วนี่คือข้างล่างในเซฟโซน พี บี นี่ไม่รู้หายไปไหนหมดนะ ไป เซิร์ฟสี่แล้วก็เซิร์ฟห้าเลยนะครับ มาดูซิว่าผมจะเจอไอ้สองคนที่แบบมันบังเอิญดิสแล้วมาเซิร์ฟนี้หรือเปล่าเพราะถ้ามันมานี่ก็ถือว่าดวงดีไปนะเออแต่ถ้าไม่มานี่ก็อดแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไม่วนไปเซิร์ฟเดิมมานะไม่กลับหลังด้วย
ไอเสือลุย
เดี๋ยวไปเซิร์ฟข้างล่างสุดอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการไปยิงปิดท้ายที่เซิร์ฟธรรมดานะครับน่าจะปั่นน่าดูอะแบบยิงกันอยู่ๆเป็นแก๊งอะเฮีย คือต้องยิงครบทุกคนนะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนแตกนะครับ เอาแล้วกันล่ะ อันนี้ได้เป็นอาการ bug ปะเนี่ย ชิบหายแล้วเนี่ยที่ผมบอกไปว่า มันเกิดอาการ bug นะครับ เนี่ยปลดล็อกหนก็ไม่หายนะครับชิบหายแล้วนี่คือมันเหมือนต้องย้ายเซิร์ฟไปย้ายเซิร์ฟมาถึงจะหายทุกคนแล้วก็ท่านก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องต้องแจกของอะทุกคนอ้าวดูดิพอจะแจกบอสก็มีแต่คนหายผมหมดเลยอะคือแบบ อันนี้อันนี้อันนี้แกล้งไม่ได้ทุกคนเพราะนั่นคือถ้าไม่ได้แกล้งก็เอาแค่บอสไปแล้วกันไอ้หนุ่มเออเองไม่ต้องเอาอย่างอื่นแล้วเพราะเองแบบ คือแบบเองไม่โดนแกล้งอะเองไม่ได้เป็นควายไม่ได้เป็นเหี้ยเออนะครับมา เอาไว้สักสี่สิบตัวแล้วหนุ่มนะสิบตัว บอสอยู่ข้างล่างเหรอ บอสอยู่ข้างล่าง อ่านี่ผมยิงล่อบอสมาให้คนนี้เห็นนะครับ ไอดีโลวาลาบอสจัด มันรู้ว่าไอ้บอสกี่ตัวเนี่ยมันรู้ว่าแหละ มันรู้ว่าไอ้บอสกี่ตัว โอ้ยทำไมมินอันนี้ไม่ออกมา เดี๋ยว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 อุ้ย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  กล่องเป็นของกูเฮียเอ้าไม่ได้กล่องกูได้ยา เนี่ยมันจะรู้ว่าบอสอยู่ข้างในนะ เมื่อกี้ผมปลดล็อกคนแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยบอสมันมาครับทุกคน เอาเดี๋ยวบอสตบเอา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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้วบอสตบ นั่นไงอ่ะผมเสกเพิ่มมาสามสิบตัวแล้วเพราะว่าถือว่าแถมไปแล้วกันเพราะผมไม่รู้ว่าไอ้ข้างในนั้นมันจะออกมาหรือเปล่าไง นะครับ มันอยู่ข้างใต้นั้นอีกประมาณสี่สิบตัวทุกคนมันเพิ่งฆ่าไปสี่ห้าตัวเองนะครับเออ คือใช่ว่าเหลือๆทุกคนนะครับ ไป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 อีกเซิร์ฟหนึ่งปิดท้ายเซิร์ฟสุดท้ายนะครับแล้วก็ทำการไปเซิร์ฟธรรมดาเลยแล้วกัน เพราะตอนแรกที่ผมเปิดคลิปมาเนี่ยผมก็ลงเซิร์ฟฟาร์มไปแหละแล้วยิงมันไม่แปลงร่างให้เว้ยเออมันอุบัติเหตุขึ้นอุบัติเหตุอะนะครับ แล้วเนี่ยอาการเดิมกลับมาแล้วโอ้โหแต่เซิร์ฟสามมีสองคนว่ะเซิร์ฟสามยังไม่ได้เข้าไปด้วย เซิร์ฟสามแล้วกันเอาเซิร์ฟสามเซิร์ฟสามเฮีย เซิร์ฟสุดท้ายแล้วได้ไหมเดี๋ยวผมจะไปแจกคนเซิร์ฟธรรมดาละได้ไหม ไม่ได้แจกของดิ <laughs> ไปแจกความเกรียนนะครับเออยิงปิดท้ายซะหน่อยว่าทางเซิร์ฟเลยเอา นี่มานี่คนดูได้ดูผมแค่คนเดียวเองได้แกล้งคนเดียวเองอย่างที่บอกไป หลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ไอ้อ้วนบุก
จะแกล้งเขาเวรกรรมมันมีจริงอ่ะผมบอกแล้วนะครับ มาแล้วจ้ามาลุ้นว่าเซิร์ฟนี้จะแปลงร่างได้หรือเปล่าถ้าแปลงร่างไม่ได้ก็แจกบอสอย่างเดียวนะครับ โอ้โหชัดเลย ยังแปลงร่างบ่ได้นะครับ เออหรือพรีเมียมมันแจกของไม่ได้วะ เอาดีน่าจะไม่ได้นะพรีเมียมนะเอาเสกบอสกันสี่สิบตัวอ่ะอ่ะ ถือว่าให้แล้วนะให้แล้วนะคนนี้ คนนี้คุณคุณเหมือนได้ไปแล้วแต่แต่ก็ยังไม่ได้เออหรือพรีเมียมมันยิงคนไม่ได้วะเออเป็นไปได้นะอ่าคนนี้อยู่นอก map มันสบายไปเอาสามสิบตัวพอ เพราะว่ามันอยู่นอก map นะครับมันไม่ได้อยู่ข้างใน map แบบว่าต้องเสี่ยงภัยไงเพราะว่าอยู่ตรงนี้ผีผีมันไม่ไล่นะครับตรงนี้ผีไม่ไล่นะครับ ไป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 เออไม่มันเลย แกล้งไม่ได้ไม่มันเลยครับพรีเมียมนะครับแค่นี้พอแล้วกันนะครับสุ่มแจกแค่นี้พอ ถึงเวลาผมอยากเกรียนแล้วคือจริงๆคือวันนี้กูไม่ได้จะมาแจกของเป็นหลักผมจะมากินเป็นหลักนะครับโอ้ไม่มันเลยไม่มันเลยนี่นี่นี่เซิร์ฟนี่เลยโลเพโลเพนะครับ อย่าเซิร์ฟนี้ไม่ได้คงต้องจบอะนะครับ แต่ตอนที่ผมมา test ที่ที่ผมปิดคลิปไปแล้วผมมา test ได้เนี่ยผมก็ test พวกเซิร์ฟบวกธรรมดานะครับไม่รู้เพราะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวร้ายปืนอะเออชิบหาย
พลพรรคเกรียนลงสนาม
แม็กหนึ่งสแม็ก
บาลจ้าเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวถ้ามันยิงไม่ได้จริงผมก็ต้องไปหาแบบเซิร์ฟอื่นอะทุกคนจริง
หาแลกของครับ
แม็กหนึ่งสแม็กหาแลกของครับ
แม่ง
ตัว
แดงหา
โอ้โห
ครับ
ความผิดหวังนี้
ตัวแดงหาแลกนะครับ
กูจะร้องไห้ว่ะคุณดู
ผมมีหนึ่งสแม็กครับ
หรือกระสุนไม่ได้วะเออหรือมันต้องใช้กระสุนโลเพวะ มันก็ไม่เกี่ยวปะเมื่อกี้ก็โลเพเหลือแต่ปืนหนึ่งเม็ดหนึ่งนะครับ
มาเหี้ยอะไรวะ
มันไม่เกี่ยวอะนะเพราะว่า ไม่เกี่ยวกับกระสุนปืนไม่เกี่ยวบอกเลย โอ้โห แกล้งไม่ได้ อดเลยเดี๋ยวผมลองอ่ะผมลองซื้อแบ็คอ่ะเพื่อสมมติฐานของเรานะครับว่าไปที่แม็กหรือเปล่าแบ็คแม็กโลเพหมดอะไรอย่างเงี้ย
หัวหมูครับ
อ่ะลองลองลองแม็กโลเพอ่ะ
หาแรกปืนดำกว่า
ไปที่แม็กโลเพที่กูหาตัวเองเลยนะ
แรก
อ่ะ
มาดิมาดิเป่าเนี่ย
อะไรแรกอะไรแรก
มาดิมาดิมาดิ
โอ้ไม่มันเลยโอ้ย
คนไหนครับคนไหนครับ
โหเด็กเด็กก็เขากำลังโจโจ๊กกำลังมันเลยอ่ะทุกคน
ไอ้ชิ้นนี้ก็จะเล่นจากกูเว้ย
หรอครับขอตึงๆ
เอาละลืมลืมเตะตัวเองเดี๋ยวผมขอไปอีกเซิร์ฟนึงปิดท้ายแล้วกันนะครับถ้ามันยังไม่ได้ก็คงต้องไปคลิปก็ต้องขออภัยคนดูด้วยจริงที่แบบว่าเออจะมาตั้งใจมาเกียนเป็นหลักแต่คือ เอาตรงตอนนี้คือแบบว่าแทบแทบไม่ได้เกียนนะเกียนไปคนเดียวเองนะครับที่เหลือก็คือแจกบอสอะเออนะครับก็ทำความดีนะครับแจกบอส เพราะผมมาโอ้ทีไรผมชอบมาแจกบอสตลอดนะครับแวะแบบแจกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะครับ อ่าพีพีโซนเนวด้านเซิร์ฟนี้ความหวังกูละสิบห้าคนสาธุขอให้ได้เหอะถ้าได้ปุ๊บ โดนแน่นอนสิบห้าคนโดนกูแน่นอน แต่ <laughs> คนในเซิร์ฟคงขอแบบไม่อยากให้ได้นะแต่ผมคือแบบนั่นแหละ ให้กูได้หัวเราะสักทีเถอะนะ
เมพเจ้าจุติเซิร์ฟ
แต่มันน่ารักที่ผมชอบตัวเดือทองอ่ะ ตัวน้อยหนึ่งแล้วตอนมันกดนั่งอ่ะนั่งเก็บของอ่ะหัว หัวเหลือแค่หัวตัวจมดินนะครับ
ไอ้ตุลามึงตี้นี่
มามามาเอาเป็นควายกันเลย โอ้ทุกคน ฟันสลาย
ตุลามตี้นี่ด้วยดิใครวะเลขเลขเลขศูนย์ฮะเลขศูนย์นะเลข
เสียงไม้มึงน่ากลัวเกินพี่ชาย
เสียงไม้มึงน่ากลัวเกินพี่ชายจริงไว้เฮียเสียงไม้มึงน่ากลัวชิบหายเลย
เป็นหน่วย support ตั้งตัวให้
เสียงไม้ยังแก่ไอ้เหี้ย
มาละ
เออ
ใครออก safe โดน ใครออก safe โดน ใครออกเซฟโดน เลิก
เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
แปลไปที่เหี้ยด่าเหี้ยเต็มเลย
เออตัวเหี้ยยี่เต็มเซิร์ฟเลยแล้วมันเดินอย่างช้ามึง
ยิงดิยิงดิยิงเหี้ยดิ
ควาย
เอาควายแล้วได้แล้วป่ะได้แล้วป่ะเขาบักกูมาละสิบห้าคนโดนกูแน่พวกมึงอ่ะ
เหี้ยล็อกหม้อได้
ลองหม้อด้วย
มามา
มันยิงได้ป่าวะ
ปืนยิงไป
ป่าตัง
สูงเนี่ย
เหี้ย หนักกูเขาบอกว่ากูเห็นภาพ
ตักเซิร์ฟอะกูบอกเลย
ภาพอะไรเขาบอก
ออกไม่ได้เลย
กูยังเห็นภาพผี
ป่ากูเป็นควายเลยป่า
ป่ากูเป็นควายเลยป่า
เหี้ยตัว
กูยังเห็นภาพผี
แล้วทางเซิร์ฟ
ไม่ใช่ป่าตังหรอกไอ้เหี้ย
ไม่รู้เป็นใครไม่รู้เป็นใคร
อยากอยากเห็นภาพการ์ตูนอ่ะไอ้เอา
ไอ้ป่าตัง
ไอ้ป่าตัง พี่ตังโดนด่ายับเลยอ่ะ
โดนแทงอ่ะกูเกลียดโดน
แจกของหน่อยครับแจกของหน่อย
ไอ้ไม่จงไม่แจกเลยอ่ะเดี๋ยวแจกความสนุกเนี่ยเออพวกเองมีความสุขใช่ไหมล่ะพวกเองด่าป่าเออใช่ไหม
เซิร์ฟเลย
เยี่ยเต็มเซิร์ฟเลยพวกเองมีทายได้เอาเยี่ยดีกว่าผมชอบเฮียเฮียน่ารักดีผมชอบเฮียน่ารักดี
ไอ้นั่นเหี้ยงั้นอ่ะ
นี่อันนั้นก็เฮียนี่ก็เฮียเบื่อสิเฮีย
ออกเซฟไม่ได้เลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออมันคือภาษาเหี้ยอะไร
แล้วกูจะตาย
มึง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 คนที่ได้ไอ้เหี้ยเหี้ย
โอ้ยผมอยากขำแรกอยากขำปกติแต่ผมทำไม่ได้ทุกคน
แบบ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 
เวลาเหี้ยเขาคุยกัน
เวลาเฮียคุยกัน
ไม่เวลาเหี้ยเขาคุยกันเหี้ยฮัลโหลเหี้ย
เวลาเฮียคุยกัน
เอ้ยมึงดูมึงดูมึง
แอดแจกของหน่อยแอด
โอเคทุกคนว่าสำหรับวันนี้นะผมขอไปดีกว่าเดี๋ยวขออ่าอ่าอ่า
เหี้ยอะไรเป็นกิ้งก่าอู้กูจะตาย
ผมแจกเฮียปิดท้ายดีกว่าผมทุยแจกกล่องให้เฮียปิดท้ายดีกว่าสักสามสี่กล่องห้ากล่องนะครับ
สรุปแล้วเป็นเหี้ยอะไรเป็นกิ้งก่า
โอ้ยป่า
โอ้ย
เหี้ยเอ้ยยิงออกดิแก
ป่าไม่ยิงตัว
ป่านี่ไปหน่อยเขาจะเล่นกันแล้ว
โอ้ยเหี้ย
แจกกล่อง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 กล่องกล่องกล่อง
กล่องกดตัวอีดูได้ด้วยเหรอวะ
กล่อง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  กล่องกล่องเฮียดูของ
ไอ้สัตว์แล้วกูใส่แผล
เหี้ยดูของ ไอ้เหี้ยหิวของไอ้เหี้ยหิวเนื้อสดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหิวไก่
เฮียเก็บของทิ้งของเฮียเก็บทุกคน
ไก่
เฮียเฮียคุยกันตอนนี้เฮียคุยกันอยู่
ลากไก่ไปกินในน้ำ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เหี้ยลากฟักทองไปกิน
เฮียเราทำไปกิน
เปิด
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง
วิ่ง โอ้แตก
ลากฟักทองกินในน้ำ
เออกูดูกูเปิดดูดิกูจะได้เหี้ยกูจะโดนดีเขา
เราเปิดดีเลย
กูได้เรื่อง
ถือว่าผมแจกให้แล้วนะของไอ้เฮียเออ เดี๋ยวใครใครผมรอผมใครใครยิงคนไอ้ภูมิเออมีอะไรถ้วยภูมิมีอะไรถ้วยภูมิเลย เออมีอะไรถ้วยภูมิไว้นะครับ โอเคพอด้วยทุกคนก็วันนี้นะครับผมขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ อยากดูต่อไปก็ฝากติดตามด้วยทุกคนวันนี้ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับที่กว่าจะได้เกียร์คนแบบเออเต็มๆอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวที่บอกไปคือผมชอบแวะมาแจกของคนในเซิร์ฟฟาร์มเออก็แจกไปด้วย
ได้แม็กเหี้ยอะไร
แม่แต่ปืนมันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเดี๋ยวยอมทำแต่โดยดียิงแล้วแปลงร่างบางทีก็ยิงแล้วไม่แปลงร่างนะครับทุกคนโอเคคลิปนี้ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเดี๋ยวบอกไปรอบนึงเออมึนแล้วแหละพูดซ้ำนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับอยากเล่นวันซีก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับอย่างที่บอกไปว่ายังไม่ปิดนะครับแล้วก็จะเปิดอีกยาวเลยนะครับทุกคนนะครับไปละขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ